บ วันนี้พวกเราจะมาทำงานของว่าที่ร้อยตรีรัชนีเที่ยงลิ้มหรือว่าครูส้มๆของพวกเรานะครับ
โดยสถานที่ที่เราจะมาในวันนี้เนี่ยครับ ก็เป็นที่สถานที่ที่หนึ่งที่เป็น signature ของคนบ้านโป่งเลยทีเดียว เพราะว่าที่นี้จะเป็นจุดรวมตัวของคนเลิกงานเลิกเรียน ที่นี่ก็คือตลาดริมน้ำนั่นเองครับ
ก็นะครับนี่คือที่เพื่อนผมพูดก็คือมันคือที่ริมน้ำครับบ้านโป่งก็คือวัยรุ่นบ้านโป่งเข้ามากันนะเลิกเรียนอะไรเงี้ยคุณครูนักเรียนอะไรไม่ได้ที่เพื่อนผมบอกก็คือ ร้านอาหารอร่อยมากไปดูกันเลย
ยืนมุงกัน
ได้ค่ะเขียนไว้ก่อน
ทีเด็ดมันเรียกว่าอะไรแต่
อันนี้ก็คือดิฟนั่นแหละ
เออนั่นแหละเอาไว้ดิฟ ครับเอาอันนี้ด้วยครับ
ค่ะหนูขยับผงอะไรไหม จ้ะ
ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านของกินสำหรับวัยรุ่นบ้านโป่งกันแถวนี้ครับก็เมื่อกี้ร้านที่แรกก็ผ่านไปแล้วครับก็คือ
ร้านผักทอด
ร้านผักทอดใช่ไหมครับพี่โช
ใช่ครับ
อันนี้พี่
อันนี้ผมซื้อประจำด้วย
อ๋อร้านประจำนะครับนี่แล้วพี่ชุนมีร้านไหนอยากกินไหมครับผม
อยากกินมันเกียวนะ
อ๋อพี่ชุนเขาอยากกินมันเกี๊ยวนะผมร้านมันเกี๊ยวผมบอกเลยว่าอร่อยมากนะ อร่อยสุดเลยนะร้านมันเกี๊ยวเนี่ยเดี๋ยว เราจะพาไปกันนะครับผม ก็ไปเลย ตอนนี้ครับผมเดินมาถึงส่วนกลางของ
ตลาด
ตลาดแล้วนะครับก็ คือที่เดินผ่านมาเนี่ย ของกินเยอะมากนะเยอะเยอะจริงเยอะจริงคือเดี๋ยวมีฟุตเทจให้ดูนะคือของกินเยอะมากนะครับก็ทางขวามือนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามันมีอะไรบ้างนะทางขวามือเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมันเกียวนะครับก็เป็นร้านมันทอดนะก็ ราคาเท่าไหร่นะครับ อ๋อครับ8ไม้นะครับ นี่ครับ
แบบ
ไม้ละ25 บาทนะผม ครับตอนนี้ก็ เราซื้อมันเกี๊ยวเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่ชุนซื้อเสร็จแล้วเนี่ยครับดูมันเกี๊ยวของพี่ชุนนะนี่ซื้อมาแล้วนะ โอ้ควันเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนด้านบนกันครับว่าข้างบนนั้นมีอะไรกันนะครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับก็คือมันไม่ไกลมากจากริมน้ำเนาะ ก็คือตรงนี้เป็นส่วนของ วัยรุ่นนะครับก็คือบาสเกตบอลนะครับผมก็ข้างบนนี้ เด่นๆเลยนะเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะครับผม นักบาสแถวนี้นะครับว่าเขาทำอะไรกันครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่กับ นักบาสตัวตึงของบ้านโป่งนะครับผมเราขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับว่ามาเล่นบาสที่นี่เนี่ย เล่นกันนานหรือยังครับ
หลายปีครับ
เล่นหลายปีแล้วครับ แล้วคนนี้ครับเล่นนานยังครับ
พร้อมมันเลยครับ
ครับเล่นกันนานแล้วครับแล้วก็ริมน้ำเนี่ย มีความรู้สึกยังไงครับบ้างกับการที่เดินริมน้ำแล้วแบบมีของกินเยอะแยะเนี่ย
ก็ดีนะครับแบบมาเพิ่ม ร่างกาย ยังไงอะสร้างกล้ามเนื้อ
อ๋อก็แบบเราเล่น
แล้วก็มาเล่นบาสด้วย
กีฬาด้วยอะไรนะลงไปซื้อของกินด้วยอ๋อก็คือเติมพลังกันนะครับเราจะให้สองคนนี้โชว์3แต้ม1ลูก
ครับลงซื้อของกินด้วย
ก็สำหรับที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่ของกินนะครับ ก็จะมี ตลาดทางเดินด้านข้างเนี่ยครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะแบบว่าเดินออกกำลังกายหรือว่าเดินรับลมเนี่ยครับ ก็วิวค่อนข้างสวยเลยครับข้างล่างนี่
ส่วนนี้นะครับก็มานั่งกินกันได้หรือว่าเดินเล่นอะไรกันได้แถวนี้นะครับมันไม่ได้มีแค่ของกินเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปส่วนกันต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรา เดินกันนะครับเราแวกนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาไปชมกันครับว่าส่วนต่อไปเป็นยังไงเนาะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย หิวน้ำแล้วครับพี่โชมหิวน้ำแล้วอยากกินน้ำมากแล้วตอนเนี้ยโอเคครับผม
ครับบางวันก็จะมีเป็นเต้นแอโรบิกด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีอยู่ตรงด้านหน้านู่นครับ
ตอนนี้นะครับ เราเดินมาถึงเกือบเกือบท้ายตลาดแล้วจนตอนนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้กินน้ำสักทีเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมัวแต่เดินเล่นนะครับผม
ก็
นี่
ตอนนี้นะครับคนเยอะมากแน่นมากครับผม แน่นสุดๆครับคนเนี้ยคนเยอะมากตลาดน้ำริมน้ำบ้านโป่งเนี่ย คือว่าคนโคตรเยอะ แต่ก็ของกินก็โคตรอร่อยครับแนะนำให้มานะ โอ้ยเราถึงร้านน้ำแล้วครับผม พี่ชุนนะครับ ก็ไล่โซย มันเกียวเรียบร้อยแล้ว โอ้โหคือกินเยอะมากครับ โอ้โหกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะทุกคนดู พี่ชุนขอดูนะครับ กินไปเกือบครึ่งไม้แล้วนะ
ก็ตอนนี้เราได้เดินมาถึงส่วนสุดท้ายของริมน้ำแล้วนะครับ ก็ ไปนั่งกินที่เราซื้อมาดีกว่าไปเลย ข้างบนนี้ละกัน
ก็ตอนเนี้ยเรา มาเวเหนื่อยกันแล้วคือตอนเนี้ยคือหิว ประเด็นคือหิวแล้วก็กินกันเลยดีกว่า นี่คือซื้อมาแค่ 2-3 ร้านนะเพราะว่างบเรามีกันจำกัดนะแต่เท่าที่เดินดูเนี่ย คือ ของน่ากินเยอะมากเลยนะทุกคน ใช่ คนถ้าใครมีโอกาสได้มานะมาเลยใครเรียนแถวนี้นะแบบไม่ว่าจะเป็นสารสิทธิ์หรือจะเป็นสามัคคีหรือโรงเรียนประจำอำเภอบ้านโป่งนะครับรัตนราชบำรุงนะครับก็มาได้นะครับผมแถวนี้นะครับคือเย็นสบายมากครับ คือมีที่นั่งให้กินเยอะมากเลยนะเนี่ยครับพี่โชพี่ชุนเนี่ยแบบ คือเขาโซยกันเรียบร้อยนะคือโหน่ากินมากนะ คืออาหารน่ากินมากเลยครับผม อย่างต่อไปผมจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์วัยรุ่นอำเภอบ้านโป่งกันนะครับผมสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับเราจะถามทุกคนไปเรื่อยเลยครับโอเคตอนนี้ผมเจอวัยรุ่นบ้านโป่งคนหนึ่งแล้วครับเขาดูห้าวมากเลยผมอยากสัมภาษณ์เขามากไปดูกันเลยแม่งโคตรห้าว น้องครับน้องครับน้องครับผม ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่กับวัยรุ่นบ้านโป่งสุด หล่อของเราแล้วครับผมมาสัมภาษณ์เขาเลยชื่ออะไรครับผม
ชื่อตาครับ
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนรัตนราชบำรุงครับ
โอ้โรงเรียนรัตนะด้วยนะครับเป็นโรงเรียนประจำอำเภอเลยนะครับเนี่ยก็ คิดว่าตัวเองดูดีให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
5 เต็ม 10ครับ
เขาให้ตัวเอง5นะครับแล้วมันคิดว่าตัวเองให้5/10ครับผม
เพราะว่าที่อีก5นี่แบ่งให้คนอื่นครับ
เขานี่พื้นที่ใจกว้างจริงครับแบ่งให้คนอื่นด้วยนะโอเคฝากช่องทางให้ตัวเองได้ไหมครับว่า ช่องทางติดตามครับผม IG Facebook อะไรเงี้ยครับ
IG tx_noyz ครับส่วนเฟซตะชนะทิพย์ครับ
โอ้ครับผมก็ ขอบคุณครับคุณตาด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านใดนะครับถ้าชอบผลงานเพลงของผมอย่าลืมกดไลค์และกด
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ ให้ผมนะครับได้ทาง YouTube นะครับ The Sarun นะครับ THESARUN นะครับก็ฝากด้วยนะครับ The สรัน motherfucking year อบ้านโป่งซิตี้ราชบุรีคู THESARUN The สรัน motherfucking year อ ขอบคุณครับ
2,000 years later.
ก็ก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับ ก็ไปสัมภาษณ์กันเพิ่มอีกประมาณสัก1 ถึง 2 คนแล้วกันนะครับ ไปกันเลย โอเค เราไปสัมภาษณ์พี่คนนั้นกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อฝนค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากรัตนะค่ะ
ให้คะแนนตัวเองเต็ม10เท่าไหร่ครับ
ให้100ค่ะ
ทำไมถึงต้องให้100ครับ
เพราะว่าแฟนอวยทุกวันค่ะ
เอ๊ โอเค ก็ทิ้ง contact ไว้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวพิมพ์ให้ได้ไหม
ได้ครับได้
โอเคค่ะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำของตลาด ริมน้ำบ้านโป่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ปวดฉี่หรือว่าปวด ต้องการทำธุระก็มาที่นี่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ เราเจอคนคนหนึ่งครับ สวัสดีครับ
Hello there.
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
ได้ได้
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกายครับผม
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
รัตนาครับ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ
5ครับ
ทำไมถึงให้5ครับ
ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้หล่อมาก
เป็นผู้ชายไม่หล่อ เป็นผู้ชายไม่เก่ง
โอ้
ท้ายนั่งดูเป็นเทน
นี่ ขออนุญาตนะยืมตัวเป็นตากล้องได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ขอจบการรีวิวสถานที่ริมน้ำบ้านโป่งเพียงเท่านี้ครับ
ขอจากลาไปด้วยภาพสวยๆนะครับผม ขอบคุณครับ
Babe, you're all that I want. Blue butterflies, strawberry skies. Everything's better now that I'm here with you. Tears in my eyes, not saying goodbye. Every